หลายโพดเนาะปูเนาะ
เออนั่งบ้านนี่มันอยากได้เงินคน
คน โอ้ยอยากได้เงิน
เออใช่มียักน้อยคน
โอ้มาจุดหมายเดียวกันประสงค์ทรัพย์ด้วยกันเบิด
เออ
ครับผม
นาไปประเทศลาวจังเงินจังบ่อืด
ครับผมประเทศลาวมีฮอดไปละแสนเนาะปูเนาะ ครับ อวยพรให้ลูกหลานแน่มื้อนี้วันเขาออกออกพรรษาครับปูให้ลูกหลานดีมีแห้งร่ำรวยแน่สาธุครับ
อัน อันมีเขาแล้วก็มีออกทุกอย่าง
ครับ ครับผม
อันคือคนน่ะมีเขาแล้วก็มีออกคือเขา
ครับผม
แต่คอยสั่งสมไปที่ละเล็กละน้อยแนวไหนที่เป็นบุญ
ครับผม
อันต่อไปนี้มันบุญกฐิน
ครับผม
ภายในเดือนเดือนหอดเดือนที่สาม
ครับผม นี่ว่าเดือนสิบสาม เอาสิบสองกับพ่อแล้วครับปู คือแต่น้ำหายอย่างก็เดือนสิบสาม
โอ้ถึงน้ำหาเดือนนานยากเลยสิ
ครับ ครับผม มันบอกมีครับ
อ๋อเดือนที่สองกับที่สอง
ครับผมเดือนสิบสองครับ
อันกฐินเริ่มสร้างบุญกฐินต่อไปในฮอดสามเส้นเดือนที่สอง
ครับผม
จะลอยกระทงอีกวัน
ครับผม
เอ นครพนมพระเจ้าปล่อยเรือไฟเมื่อใดโอ้ก็จะลืมละ
โอ้พ่อแม่นปล่อยมือแรงเนี่ยบอกครับผม
โอ้
เพิ่นเจ็ดมื้อเก้ามื้อเก้าคืนนะครับปีนี้
เอ๊ะ นะ อันเห็นหอยอันกระป๋องใส่เรือไฟอย่างดีมันมันจะจูดเมื่อใด
ครับ อืม ครับมือแรกนี่นะครับออกพรรษา ครับ ลูกหลานเป็นตะเบิดหนีบอกครับปู่ครับ
นะคันมันใส่ก็เหมือนถึงละ
สาธุไปเป็นหนี้ก็ไปใส่หนี้เด้อมันจังเบิดปัว
อาคันนอนเมื่อหลายหาเงินกีบไปใส่เขา
ครับผม ครับ ให้ลูกหลานมีโศกมีไส้นี่เด้อปู่เด้อปู่มาเมื่อนี้เบิดหนี้เบิดสินนี่เด้อ
อันผู้รังกูจะขายทีแต่นี้อย่างจะเกิดจังได
เป็นจังไงเนาะบัดนี้เนาะ มีคนอยากขายทีหลายคนอยู่ปู่ว่า
ไอ้มีคิดพ้นผลนับไว้แล้วโอ้
ครับ
ไม่จะพูดจะขายที
ครับผม
อันไข่แน่แต่ประเทศลาวนะ
ครับ
พระเจ้าที่เอาอัน แร่ แร่เอิร์ธนะ
ครับแล่เอิดไปเห็นรถไฟฟ้าครับผม
โอ้
ครับ
คือเฮ็ดไฟฟ้าไม่ได้ที่อย่างบ่
เนี่ยครับ
โอ้พระเจ้าที่รวยตัวปีหน้า
ครับ เขาสำรวจแล้วว่ามีอยู่ในประเทศลาวหลายที่สุดอยู่ในอาเซียนครับผม
โอ้
ลาวก็เลยสิรวยกว่าหมู่
แล้วเขาต้องไปปล้นลาวเนาะ
ครับผม ครับผม
ไปปล้นมาได้เลยแต่มันเกียบมาเล่นเมื่อยเลย
ครับผม ในมันกระสอบหนึ่งนับแล้วได้สามหมื่นครับกระสอบปุ๋ยหนึ่ง ครับ
แต่รู้ตนตาเจ้าของโอ้ นับเงินกีบ
ครับ ครับ
ทุกท่านผู้ปรารถนาเงินให้ได้เงินเด้อ
สาธุ
ปรารถนาคำให้ได้คำ
สาธุ
ปรารถนาให้วิทย์เนให้วิทย์เน
สาธุ
อายุวันโนสุโขภลัง
สาธุไปแล้วข้างหน้าเอาละเอาเด้อจึ๊งอ่ะหลวงปู่มาทางหลังปีนี้หน้าห้องนี้ ครับ รถหมายเลขทะเบียนกชหกสองหกสองมหาสารคามให้รีบไปที่รถท่านด่วนเพราะว่ารถท่านจอดอยู่ตรงเขากระเทปูนถ้าท่านออกไปช้าปูนแห้งก่อนแน่นอนหกสองหกสองมหาสารคามนะครับรีบไปที่รถเด้อ นะครับ นะเอาหลวงปู่เดี๋ยวท่านเดินเข้าห้องแป๊บนึง เออ เออเบิ่งซองเบิ่งหน้าลูกหลานอยู่ เออคือหลวงปู่ได้บ่ เนี่ย สาธุสาธุสาธุเอาฝากที่ผู้ชายขึ้นนี่ก็ได้พี่เนาะเออตื่นตอบนี่กับพระสงฆ์นะครับเพื่อพระสงฆ์ท่านจะไม่ได้อาบัตินะอาบัติปาจิตตี นะครับอาบัติปาจิตตีก็คืออาบัติในชั้นต้นนะครับเนาะ ถ้าปาราชิกก็นั่นแหละนะที่เห็นข่าวกันเยอะๆนะครับเราก็ระมัดระวังเอาคุณผู้หญิง นะครับโดยเฉพาะสีกาที่มีนาม